ช่วยกันสองตายาย สองตายายช่วยกันช่วยกัน ให้ป้าป้าช่วย หมัก ผสม วัสดุปลูก โอ้โห เดี๋ยวเราก็เอาดินมาผสมด้วย อันนี้หมักแกลบดิบนะ แกลบดิบซื้อมาใหม่ๆต้องทำให้เก่าก่อน แกลบดำผสมกันไปนู่นด้วย มันจะทำให้ ดินโปร่ง ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ เอ่อผสมดินเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าผสมแล้วมันดีก็โอเค แต่ต้องหมักให้นานๆเลยเนี่ย เพราะแกลบนี่แหละตัวดี มันจะไปดึงไนโตรเจนของพืชผักตายหมด มันดึงไนโตรเจนตัวเองมาช่วยย่อยด้วยไง เนี่ยพวกมะ มะพร้าวสับเล็กเนี่ยเอามาผสม แต่เดี๋ยวเราก็จะเอาดินมาผสม หมักไว้ให้มันเก่าก่อน พวกวัสดุปลูกเนี่ย แล้วมะพร้าวสับ แล้วก็ยังไม่รู้เลยสารแทนนินเยอะแค่ไหนใช่ไหม หลายคนเอาไปปลูกก็บางคนก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะ เออผสมมะพร้าวอ่ะ แต่เราก็เอามาลองกระถางต้นไม้มันก็ไม่เป็นอะไรนะ เออ ใช้แรงงานป้าป้าแต่เช้า ช่วยกันช่วยกัน ชีวิตในเกษียณของป้าป้าเรา พักผ่อน ถึงเวลาที่หลายๆคนต้องพักผ่อนแล้วนะ ทำงานกันมาทั้งชีวิต เหนื่อยมาทั้งชีวิต พอถึงเวลาก็พักผ่อน เนี่ยพักผ่อน <laughs> เราก็พยายามจะไม่ให้ป้าป้าเรายกของหนักมาก อายุเยอะแล้ว ป้าต้องตัดออกอีกหน่อยนะ มันติดเนี่ย มันติดไอ้ถุงไง ถุงมันยังไงนั่นไม่ไม่ไม่กว้างอ่ะ มันยังติดอยู่อ่ะป้าเข้าใจป่ะ คือยังเปิดปากถุงไม่ไม่กว้างไง มันยังติดอยู่มันก็เลยออกยาก ช่วยกันสองตายายนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะผสมดินลงไป หมักหมักหมกหมกไว้ ขอบคุณนะคะป๊าป๊า สวัสดีจ้า <laughs> แค่นี้นะ